ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาวะภูมิอากาศ ฝนฟ้าอากาศของประเทศไทยของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ภาพโดยรวมของประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนเท่าไหร่นะครับผม ในวันที่ 26 แต่ก็จะเริ่มได้รับอิทธิพลสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะแถวทางจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษก็จะเริ่มได้รับอิทธิพลจากพายุจามี ในช่วงตั้งแต่ประมาณเที่ยงวันนี้นะครับไปจนถึงตั้งแต่เที่ยงวันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางแถวทางอำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ เพิ่มความระมัดระวังนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมไว้ด้วยนะครับผม ซึ่งดูจากโมเดลฝนแล้ว เมื่อวานนี้กลุ่มเมฆฝนจะโชว์ว่าไม่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ แต่วันนี้ได้เช็คดูแล้วจะเข้ามาในประเทศไทยแล้วครับผม เฉพาะกลุ่มเมฆฝนนะครับ แต่จุดศูนย์กลางนั้นไม่เข้าประเทศไทยครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ เนื่องจากว่าคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นพายุดีเพรสชันซึ่งอาจจะเข้ามาสู่ประเทศไทยในส่วนทางแถวจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็จะออกไปทางประเทศกัมพูชาครับ ลงไปสู่ทะเลเหมือนเดิมนะครับ ถ้าดูตามการพยากรณ์ล่วงหน้าของโมเดลฝน ส่วนสปป.ลาวนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางส่วนใหญ่ก็จะลาวตอนใต้ แต่ก็จะเริ่มมาจากแขวงบริคำไซ ไล่ลงไปจนถึงอัตตปือแล้วครับพ่อแม่พี่น้องขอให้เพิ่มความระมัดระวัง ด้วยนะครับอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับผม โดยเฉพาะแถวทางเซกอง ซึ่งดูจากโมเดลฝนแล้วจะอยู่ในกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างตกหนักมากคืออยู่ในสีแดงครับมีสีแดงปกคลุมอยู่หลายหลายชั่วโมง โดยจะเริ่มมีอิทธิพลมาเรื่อยๆตั้งแต่ช่วง 12 นาฬิกาวันนี้นะครับผมไปจนถึงวันที่ 29 ครับสำหรับสปป.ลาวตอนใต้นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศและแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ของประเทศไทยกันนะครับช่วงนี้โดยแผนที่พื้นที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้พบว่าประเทศไทยเราก็มีกลุ่มพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักเลื่อนขึ้นมานะครับผมแล้วก็กระจายตัว มาทาง ภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแต่ก็ยังมีอยู่ทางภาคใต้อยู่เหมือนเดิมครับผม โดยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักแทนค่าด้วยสีเหลืองคือประมาณ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรไล่มาตั้งแต่จังหวัดทางภาคใต้กันเลยครับพ่อแม่พี่น้องได้แก่จังหวัดสตูลตรังกระบี่ พังงาจังหวัดภูเก็ตจังหวัดตราดจันทบุรีระยองชลบุรีฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายกสระบุรีลพบุรี นครราชสีมานครราชสีมาจังหวัด <coughs> ชัยภูมิจังหวัดเลยจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยมีฝนตกหนักนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผมโดยลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยพบว่ามีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงเหนือจากทะเลอันดามันและเรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประจำวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะมีแนวลมพัดสอบ ของลมตะวันตกเฉียงเหนือจากทะเลอันดามันและลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับพายุโซนร้อนกำลังแรงจามีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง รวมทั้งฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพอันเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผมในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคใต้ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับสำหรับพายุโซนร้อนกำลังแรงจามีปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ตอนใต้ของประเทศเกาะไหหลำประเทศจีน และ ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 26-28 ตุลาคมนี้นะครับผมขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาวะอากาศก่อนการเดินทางไว้ด้วยนะครับเรามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ 26 ตุลาคมตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้เป็นรายภาคกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือคาดการณ์ว่าอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตรนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมี ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิ นครราชสีมาอำนาจเจริญและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 ถึง 24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ถึง 34 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเลื่อนมาทางภาคกลางกันครับผมสำหรับสภาวะอากาศของภาคกลางวันนี้คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเลื่อนมาทางภาคตะวันออกกันครับผมภาคตะวันออกวันนี้คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับแล้วเลื่อนลงไปดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ประจำวันที่ 26 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับเราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม โดยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับเราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยคาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้วันที่ 27 ตุลาคมวันอาทิตย์นะครับผมกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดที่ 35 ต่ำสุดที่ 27-28 องศาเซลเซียส ส่วนวันจันทร์ ที่ 28 ตุลาคม กรุงเทพมหานครก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดที่ 33 ต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียสนะครับส่วนวันอังคารที่ 29 ตุลาคมถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครพ่อแม่พี่น้อง ที่จะเตรียมตัวไปดูขบวนพยุหราชยาตราทางชลมารหรือทางเรือทางแม่น้ำเจ้าพระยานั้นก็ขอให้เตรียมตัวด้วยนะครับผม ถือร่มไปด้วยก็ดีครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากดูในสภาพดูจากโมเดลฝนแล้วอาจจะมีฝนตกครับผมในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ และปริมาณฝนของกรุงเทพมหานคร ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้าคือตั้งแต่ 7 นาฬิกาวันนี้คือวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม จนถึง 7 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม โดยในช่วงเวลาดังกล่าว 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้กรุงเทพมหานครไม่มีพื้นที่ฝนตกและฝนตกหนักมากนะครับผม และก็ไม่มีพื้นที่ ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางด้วยนะครับสำหรับกรุงเทพมหานคร ในช่วง 7 โมงเช้าวันนี้จนถึง 7 โมงเช้าวันที่ 27 ตุลาคมนะครับผมเรามาติดตามดูสภาวะอากาศวิเคราะห์โมเดลฝน แบบสั้นๆนะครับแบบรายละเอียดนั้นได้วิเคราะห์ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทั่วไปวันนี้ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาเที่ยงวันนะครับผมโมเดลฝนก็ได้โชว์ว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามานะครับ แต่ก็จะมีอยู่ในลักษณะเล็กน้อยครับผมอยู่ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางและภาคตะวันออก แต่กลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างที่จะมีฝนตกหรือเล็กน้อยจนถึงปานกลางนั้นอยู่ทางภาคใต้นะครับวันนี้ โดยเฉพาะทางภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพร ไล่ลงไปจนถึงจังหวัดโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรไล่ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับสำหรับ ฝั่ง ส่วนทางฝั่งตะวันตกนั้น ฝั่งอันดามันนั้นก็เริ่มตั้งแต่จังหวัดระนองจนไปจนถึงจังหวัดสตูล ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะ กลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับสำหรับประเทศไทยวันนี้พอเรามาดูในช่วงเวลาที่คาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนหนัก นั้น ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา โดยจากโมเดลฝนในช่วงเวลา 12 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทย นั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนอยู่นะครับแต่กลุ่มเมฆฝนก็จะเริ่มสะสมนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางจังหวัดชุมพรจนไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสและก็ระนองจนถึงจังหวัดสตูล อยู่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางภาคใต้นะครับในช่วงเวลาดังกล่าวและก็ในช่วงเวลาดังกล่าว กลุ่ม เมฆฝนจากพายุจามีก็เริ่มมีผลกระทบแล้วนะครับผมได้เริ่มเข้าปกคลุมประเทศเวียดนามตอนกลางและก็สปป.ลาวทางใต้นะครับผมแต่ก็ยังอยู่ใน เขตชายแดนอยู่นะครับสำหรับสปป.ลาวที่ติดกับเวียดนามครับในเวลา 12 นาฬิกา ก็โดยกล่าวโดยภาพรวมก็หมายความว่า ในเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปสปป.ลาว ตั้งช่วง ตอนใต้ก็จะเริ่มมีผลกระทบจากพายุจามีนะครับโดยจะมีเมฆฝนเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาเรื่อยๆครับรวมไปถึง ประเทศไทยเราก็อยู่แถวทางจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษก็จะเริ่มมีผลกระทบ นะครับผมอาจจะมีเมฆปกคลุม เริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงของวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงที่คาดว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นคือประมาณ 14 นาฬิกาบ่าย 2 โมงของวันเสาร์ก็พบว่าประเทศไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางภาคใต้เหมือนเดิมครับอยู่ในลักษณะเล็กน้อยแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยแต่ก็หนาแน่นอยู่แถวทางจังหวัด สุราษฎร์ธานีไล่ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมในช่วงเวลา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกาและ 16 นาฬิกาครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทางภาคอีสานก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางแต่เป็นแถบอยู่ครับอยู่ทางรอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานครับอยู่ในบริเวณนี้อยู่แถวจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา เลื่อนลงมาทางนครนายก ปราจีนบุรีแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือก็อยู่แถวทางสระบุรีจังหวัดลพบุรี จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น เพชรบูรณ์และจังหวัดพิษณุโลกครับเป็นกลุ่มเมฆฝนลักษณะยังเบาบางอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องส่วนสปป.ลาวนั้นก็เริ่มได้รับอิทธิพลมากขึ้นนะครับเลื่อนกลุ่มเมฆฝนได้เลื่อนตัวเข้ามา มากขึ้นคาดว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับโดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามนะครับผม ไล่ไปตั้งแต่ แขวงคำม่วนลงไปจนถึงแขวงอัตตปือครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงเวลา 16 15 14 15 16 นาฬิกาแล้วก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเมฆฝน โดยคาดการณ์ว่าจะปกคลุมอยู่โดยส่วนใหญ่ก็จะหนักอยู่แถวทางสารวันจนถึง ใต้สุดของสปป.ลาวนะครับแล้วก็ประเทศไทยเราก็จะอยู่ในช่วงของ มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรครับพ่อแม่พี่น้องในเวลาต่อมาขอให้ พ่อแม่พี่น้องได้เตรียมตัวด้วยนะครับผม โดยภาพรวมก็จะอยู่ในช่วง ตั้งแต่ 12 นาฬิกาวันนี้เป็นต้นไปนะครับที่จะมีอิทธิพลของพายุจะมีเข้ามากระทบโดยสปป.ลาวก็เริ่มตั้งแต่บริคำไซลงมาจนถึงอัตตปือครับส่วนประเทศไทยของเราก็จะเริ่มตั้งแต่นครพนม จนถึงศรีสะเกษอุบลราชธานีบริเวณนี้ครับตามแนวชายแดน แต่ดูจากการเคลื่อนตัวแล้วก็อาจจะเข้ามาปกคลุมมากขึ้นนะครับสำหรับประเทศไทยตอน ภาคอีสานตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้ติดตามกันนะครับโดย จะมาวิเคราะห์อย่างรายละเอียดในช่วงค่ำของคืนนี้นะครับในช่วงเวลา 18 นาฬิกาครับพ่อแม่พี่น้องพอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 18 นาฬิกาของวันเสาร์ก็พบว่าประเทศไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยลงแล้วนะครับแต่ก็ยังมีเป็นหย่อมอยู่ ในลักษณะเล็กน้อยอยู่แถวทางจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครนายกจังหวัดนครราชสีมาครับผมส่วนทางภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยแล้วครับในช่วงเวลา 18 นาฬิกาและก็ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนน้อยอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกัน ในช่วงเวลา 20 นาฬิกากันเลยครับผมในช่วงเวลา 20 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยของเราก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับแต่ก็จะมีค่อนข้างปานกลางอยู่ตามแนวชายฝั่งทางฝั่ง ทะเลอันดามันนะครับแถวจังหวัดทางทะเลอันดามันในช่วงเวลา 20 นาฬิกาส่วนที่อื่นๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยแต่ก็ ประเทศไทยของเราในช่วงเวลา 20 นาฬิกาก็เริ่มได้รับอิทธิพลจากพายุจามีแล้วนะครับ โดยมีกลุ่มเมฆฝนเริ่มเข้ามา ปกคลุมตามแนวชายแดนของจังหวัดนครพนม มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีครับพ่อแม่พี่น้อง และก็สปป.ลาวก็เริ่มเข้ามาปกคลุมทั่วทั้งบริเวณนะครับโดยไล่มาตั้งแต่แขวงคำม่วนไปจนถึงอัตตปือครับ ค่อนข้างปกคลุมแล้วนะครับกลุ่มเมฆฝนคาดกันว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับผมและก็หนักด้วยครับสำหรับสปป.ลาวเรามาติดตามการสรุปพยากรณ์อากาศของประเทศไทยเรามาสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวันของประเทศไทยวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมโดยภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาคฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่แถวบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาอำนาจเจริญและจังหวัดอุบลราชธานีส่วนทางภาคกลางนั้น มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรีภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่นะครับผมส่วนภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่แถวบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุง สงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับผมส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นก็มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนะครับโดยสรุปภาพรวมของสภาวะอากาศของประเทศไทยตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาพรุ่งนี้นั้นส่วนใหญ่ประเทศไทยก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับยังไม่ได้รับอิทธิพลจากพายุจะมีเท่าไหร่นะครับผมแต่ฝนก็จะมีเล็กน้อยอยู่แถวทางภาคใต้นะครับเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงใต้สุดและจังหวัดระนองไปจนถึงจังหวัดสตูลนะครับสำหรับกล่าวโดยภาพรวมอิทธิพลของพายุจะมีก็จะเริ่มเข้ามามีอิทธิพลต่อประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและสปป.ลาวก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาวันนี้นะครับผมเป็นต้นไปนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในบริเวณดังกล่าว เพิ่มความระมัดระวังและเตรียมตัวด้วยนะครับเนื่องจากว่า โดยเฉพาะทางสปป.ลาวนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ในพื้นที่ที่ปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างนานครับพ่อแม่พี่น้องและก็ประเทศไทยของเราก็อยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานีนั้นก็อยู่ในช่วงที่มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับโดยเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศและรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งสำหรับการติดตามพายุจ่ามีนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับ